สวัสดีค่ะ ทำช่องต้นไม้ เริ่มจากตรงไหนก่อนดีวันนี้มาคุยกันนะคะสำหรับผู้ที่จะมาสร้างอาชีพนะคะในด้านของอาการสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านนะคะ สำหรับเราก็จะมาเจอกันช่วงบ่ายๆแล้วก็จะช่วงประมาณเย็นๆอีกรอบหนึ่งนะคะก็สำหรับเพจนี้ก็จะแยกออกเป็นในสองในสองกลุ่มเนาะกลุ่มที่ปลูกเพื่อเสริมโชคลาภนะคะแล้วก็ปลูกเพื่อความสวยงามเพื่อสร้างสุขแต่ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จะ ทำอาชีพเสริม อันไหนดีนะคะอันนี้ครูก็จะมาแนะแนวทางให้สำหรับเพจนี้นะคะก็คือสอนสร้างรายได้จากไม้มงคลข้างบ้านเราจะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้มาคุยกันนะคะก่อนอื่นเลยที่ครูมาสอนได้นะคะมาแนะนำได้ก็ด้วยประสบการณ์นะคะครูนิตยานะคะก็จะแนะนำนิดนึงเนาะให้รู้จักกันครูนิตยานะคะก็จะ มี ช่องช่องหลักช่องใหญ่ นะคะในการ ทำช่องต้นไม้อยู่ที่ ช่องนานาพันไม้บายนิตยานะคะก็มีประสบการณ์ด้านนี้มาพอสมควรนะคะเดี๋ยวครูให้ดูเนาะว่าก่อนที่ครูจะมาสอนก็คือมันมีประสบการณ์ด้านนี้อยู่นะคะก็คือช่องนี้ นานาพันไม้บายนิตยานะคะตอนนี้ก็มี ยอด ซับสไครบ์ก็น่าจะ สองแสน กว่าซับแล้วนะคะก็จะ อยากจะให้หลายๆท่านนะคะมาทำตรงนี้เพราะว่าเรื่องของต้นไม้นะคะก็จะมีทั้งความสุขมาเสริมอาชีพเราได้นะคะ ก็จะมีความสุขจริงๆนะคะเสร็จแล้วก็ บางท่านก็จะมีต้นไม้อยู่เยอะแล้วล่ะนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็เริ่มจากตรงนี้แหละก็คือหยิบต้นไม้ข้างบ้านครูก็หยิบต้นไม้จากข้างบ้านนะคะมาทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์จนช่องใหญ่นะคะมีผู้ติดตามประมาณนี้เลยแนะนำตัวก่อนนะก่อนที่จะครูจะสอน ในเรื่องนี้ก็มีประสบการณ์นะคะส่วนช่องรองก็จะมีไว้สอนพวกเรานี่แหละนะคะก็เพิ่งเปิดไปก็คืออันนี้ครูเพิ่งเปิดไปนะคะก็ ผู้ติดตามก็ใกล้จะครบแล้วนะคะคือครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามเราก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะก็จะเอาไว้สอนเป็นแนวทางให้พวกเราเดินตามนะคะก็จะอ่าก็ เป็นไม้มงคลที่ครูสอนไปนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของกวักมรกตแล้วก็เป็นพวกเศรษฐีรวยไม่เลิกนะคะพวกนี้เอามาสอนตอนนี้ก็ ผลการตอบรับก็ดีมากๆก็ขอบคุณไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะอยากให้พวกเราดูนะคะว่าครู ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาก่อนนะคะก็ก่อนที่จะมาสอนพวกเราเนาะ นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะในการที่จะทำช่องก่อนอื่นเลยเรามองหาต้นไม้ข้างๆบ้านของเรานะคะว่ามันมีต้นอะไรบ้างนะคะไม้ข้างบ้านรั้วบ้านติดบ้านนะคะมองหานะคะไม้ข้างบ้านอ่าอย่างตรงนี้ นะคะ มองว่าเรามีต้นอะไร ถ้ามันมีต้น กวักมรกตมีต้นเศรษฐีรวยไม่เลิกมีต้นเศรษฐีวินสัน ก็หยิบขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็ต้องมีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์มือถือ หนึ่งเครื่องในการที่จะ มาทำเป็น วิดีโอ ทำช่อง นะคะก็คือเริ่มจากต้นไม้ข้างบ้านก่อนตอนนี้ยังไม่ต้องไปซื้อ ลองมองหา ว่ามันมีต้นอะไรบ้างที่บ้านของเรานะคะอ่าอย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวครูให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่า ต้นนี้คือต้นกวักมรกต จะมีกี่ต้นก็ตามนะคะลองมองหาดูนะคะว่าเรามีไหมต้นนี้เราเรียกว่าต้นกวักมรกตเราจะนำมาทำเป็นวิดีโอคอนเทนต์ ลงช่อง ประเภทไหนบ้างอยู่ที่บ้านนะคะ ตามนี้มีไหมถ้าไม่มีมีต้นอะไรก็ไปเรียนรู้ว่าไอ้ชื่อต้นไม้ของเรานะคะมันมีต้นอะไรอยู่บ้างก็มองหานะคะเสร็จแล้วเมื่อมีต้นไม้เสร็จ มีโทรศัพท์ หนึ่งมีโทรศัพท์มือถือ สองมีต้นไม้ ข้างบ้านข้างรั้วที่บ้าน นะคะสาม เริ่มที่จะทำเป็น วิดีโอนะคะก่อนทำวิดีโอก็ต้องเปิดช่องนะคะเปิดช่องก่อน อ่านะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสามขั้นตอนก่อนนะคะเดี๋ยวในไลฟ์ถัดไปเราก็มาดูกันนะคะว่าเราจะทำ วิดีโอแบบไหนนะคะ